ข้าวจี้บ่ได้กินฟ้าครึ้ม แม่ค้าแม่นุชเขียงหมูก็บ่มามาเขียงซีนเขียงซีนบ่ย่านหนาวบ่ย่านฝน
เขียงเขียงทุเรียนก็มานะครับ
เขียงทุเรียนก็มา มันแตกดีครับแต่ทุเรียนเจ้า
มันมันแก่ดี
มันแก่ดี อืม พูนพี่น้อง โอ้แม่ค้าบ่ค่อยมาปานใด
แม่เขาบ่เลยซ้ำ
เขาย่านฝนพี่น้องแต่ว่ามันก็ลิ้นเบิดขึ้นแล้ววะเฮาก็เศร้า เต็มที่ก็สองสามมื้อก็ได้ไถหุดดอกวะ อืมแม่นกับตลาดเช้าๆยามมื้อเช้าวันอังคารพี่น้อง ครับสวัสดีครับใช่คุณแม่ เอาอะไรโอ้ เอาเอางูดังแหของเฮาเนาะอืม อยู่ในตู้นั่นบ่ เพิ่นว่าจักบาทล่ะ อืมห่วย ห่วยฝนฝนเรียนซื่อๆก็ได้เอื้องบ่เย็นนี่ เอื้องพี่น้อง
แต่ขายที่วังหันบ่ได้ถ่ายคลิปนำนั่งบุญเนาะ
โอ้ยก็ซ้ำนี่มันก็บ่พอต้มเนาะ
ก็แล้วก็ซื้อสองถุงแล้วนะครับ
สองถุงจังไดมันมีถุงเดียว
ญี่ปุ่นเราวังหันจังไหน
เอื้อง เอื้องพี่น้อง โอ้ยเพิ่นเอาไปเบิดละเตี้ย
ถุงเดียว
อืม ของผู้ใดล่ะ ของใหญ่บ่
อันนี้ของยายนิว
มันยายนิวได้เขียดมาขาย โอ้ตัวบ่ยัน โอ้นี่คุณแม่เอาแล้ว
บ่แล้ว
คุณแม่ก็มาขายคือกัน
ขายคือกัน ห้าสิบบาท
อืม พอกัน พอกันปานว่างไว้ ปิ้งซีน
ปิ้งจีนมกปลา
ปิ้งซีนหมกปลา อืมไข่มดแดง ไข่มดแดงก็มาคุณแม่ผ้า
นึ่ง
ไปเฮ็ดจังไดเอา ใส่มดเดินเอาคือภาษานี่บ่เฮ้ยลง
แม่นถ้าช่วงนี้มันแรง
บ่มีมุ่น แห้งของเอา กัดกะสิตาย
เราเป็นคนดู
อืม
คนต่ำไม่แต่มาของสูง
คนต่ำมักของสูง ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วยี่สิบ
ผัดซีอิ๊วซาบาท
สังขยา
สังขยา สังขยาชาววัง อันนี้การันตีไข่ออร์แกนิก มือว่าน บ้ามีบ่ได้ว่าจังสันจังสีเด้อพี่น้องเห็นเราหีดดากไก่เห็นเราหีดดากไก่สดๆเลย หีดเอาไข่
ใครว่าท่านใจชก
ตัวใหญ่อยู่บ่จอย
มันเป็นจังไดยังตายบาด
มันหลอดหลอค่าหลอดลมมันสั่นบักม่วงดิบ
โอ้กินบักม่วงบ่เย็น มันเลือดบ่ได้
มันเลือดลงก่อนมันลื่นลงก่อน
อืม
มันหยำบ่ได้
โอ้
มันหยำบ่ทันมันลื่นลงก่อนมันเลยไปอัดหลอดลมมัน
หมูบ่มามื้อนี้หมูบ่มา
หมูย่านฝน
เอาก็มาเบิ่งเจ้น้อยเจ้ร้านขายของไปยังสั่นล่ะ อืม บักพริกบักพายเฮามาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ผู้ใดเพิ่นบ่ย้านฝนบ่ย้านร้อนเพิ่นก็มา จักสิย้านไปหยัง อืม ก็จักสิย้านไปหยัง ย้านอยู่บ่คุณแม่ แม่นอยู่ใต้ฟ้าอย่าไปย้านไปอยู่ห่มไม้สูงๆใหญ่ๆเด้อคุณแม่เด้อฝนตก <laughs> เขาห่มก้อนมาบู๊ยตับก้อนนี่ก้อนท่อหัวบ้าวมีนี่ ตับเหลี่ยมมาบมาบว่า ตับงัวเฮา บีก็มาเนาะ เพิ่นมาแพ็คคู่เด้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นมาแพ็คคู่เด้ ซีนสันอันนั้นอันนี้ครบ ครบเขียงซีน อืม บ่าวเอ็ด หึ หลายหลายบ่ต้องห่วงอืมปุ่นน่ะแนวขัวเฮา อืมต้องจัดต้องจัดพี่น้องต้องจัด อืม ฮะ ไม่ได้เพิ่นหนึ่งแล้วมาเลยเดี๋ยวไปเอาเฮียในบุญมีนี่ก็ได้ ชิ้นงามๆ เดี๋ยวจัดมาให้บ่าวเอ็ดโกโก้พี่น้องมื้อนี้ ฮะ ของแท้ ไป สิท้ายแนวไหนแล้วมันก็ยังมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะตีห้ากว่าๆจักหน่อยตีห้ากว่าจักหน่อยบาดที่นี้ พามายามบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าก็บ่ทันตกดอกเพื่อนน้อย ได้อะไรเพื่อน ยังไม่ได้ ข้าวต้มข้าวนม มีเบิด อืมบักแตงบักอือ ห่วยหน่วยนี่มาเป็นตาแซ่บแท้บาดนี่ มันต่างหมู่อยู่เด้นี่ บักแตงว่าซั่น ต้องบ่มอีกบ่ฮะ
บ่ บ่ได้บ่ม
บ่ได้บ่มบ่
บ่
หอมแล้วบ่
ใส่ได้เลย จัดการเลย
อืมบ่ทันหอมปานใด บ่ทันหอม บ่ทันหอมปานใดคุณพ่อ เท่าใดหน่วยนี่ มันบักแตงพันธุ์เดียวกันบ่ยัน
บ่ มันแกมมามันเสียบแกมกระป๋องมา
อ๋อมันแจมกระป๋องมา ผู้มีความรู้เฮาก็ต้อง เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะมันก็ฟ้าลงฝนตกคนเพิ่นก็ เสียผ้าเสียเพอเพิ่นก็ย้านเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเด้ของหมู่นี่เพราะว่า อันฝนตกสินค้าเพิ่นก็เสียหายเนาะครับเนาะ อืม
เอาเอียเจ้าเอีย
เขียดสบจักบาท
เก้าบาทจ้า
เอา อืมใส่ถุงไว้ ไปเบิ่งว่างหันห้าสิบ มันก็ได้หลายกว่านี้ดอกว่าทางได้หลายแต่ว่าทราบว่ามันเบิ่งแล้วจะคุ้มกว่าเอาใส่ถุงไว้เลยนะอ่า ปลา ปลา อืม กับแปลว่ามื้อนี้ปฏิว่าว่ามีบ่ซื้อเสือห่วย ลาบไก่ เฮาเสียวถุงแรก บัดที่นี่ ปิ้งเขียดอีโม่ก็ เพิ่นก็กินแล้วเพิ่นได้กินแล้วอืม แกงหน่อไม้ใหม่ๆ
จ้าแกงหน่อไม้สดค่ะ
อืม อืม อืมลาบไก่เพิ่น เป็นจั่งใดพี่น้องว่า อืม โอ้ยเป็นตาแซ่บบักเอื้อ ลูกชิ้นหนึ่งก็มี ลูกชิ้นหนึ่งก็มา อืม อืม โอ้ยฮ้อนๆเลยอ่ะฮ้อนๆเลยพี่น้อง ของคุณแม่สังขยา พระกีเล็กก็มี ไข่ลูกเขยก็มา เอาได้ลูกเขยเราสั่งบอกคือมีไข่ลูกเขย ได้ลูกเขยมีไข่ลูกเขย โอ้ยบักมี่สุกก็มีว่ะ
นี่หน่วยนี่แหม
บักมี่โลจักบาท
อันอันอันชะนีร้อยเศร้าไอ้อันนี้หมอนทองร้อยหกสิบ
ชะนีร้อยห้า โอ้โอ้เอ้าเขาคือเบิ่งออกชะนีหมอนทองเป็นต่างกัน
คล้ายๆคล้ายๆ
เนาะ
คล้ายกันว่าครับ
มันต่างมันต่างเดี๋ยวขอความรู้เนี่ยชะนีกับหมอนทองมันต่างกันจังได
อัน บ่สม เนื้อครับ
เนื้อ
แม่นอันนี้เนื้อสีส้มๆชะนีไข่ เนื้อสีออกส้มๆอันนี้ออกเหลือง
เนื้อสีส้มๆแต่ว่ารสชาติคือกันอยู่บ่ ต้องซื้อไปลองเนาะพี่น้องเนาะจังสิฮู้แม่นให้เพิ่นอธิบายบ่ได้ต้องซื้อไปลอง
ไปซื้อไปลอง
อืม
อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าชะนีชะนีไข่
ชะนี ชะนี ชะนีไทย
ชะนีชะนีไข่ มันสีเนื้อสีส้มๆ
อ๋อชะนีไข่ สีส้มๆฟังทางนี่สิเป็นสีเหลืองนวลๆ
อันนี้หมอนทอง
ให้เฮาเบิ่งเฮาก็เบิ่งบ่ออกเนาะครับเนาะ มันต้องอันนี้เพิ่น เอื้องเพิ่นเอาไปเบิดเนาะมีถุงเดียวคันหลายถุงข้อยสิเอาอยู่ เอาเอื้องมาแล้ว
เก้าบาทนี่ห้าสิบบาท
อืมเอาไป
สามสิบบาทนะไม่ค่ะ โดนเก้าบาทนี่ ของเขาว่า
อืม
ขายจะบาท
สามสิบบาทเนาะ
อืม สามารถต่อราคาได้ไงกันเนี่ยมึงก็น่ากูสิเลียนแบบเสียหน่อย <laughs> อืม อึ้งบ่ อืม อึ้งอกอึ้งอึ้งอกแล้วมันแซ่บ
เจ้าขายกิโลละสองร้อย
น้ำเสียหน่อยนี่นี่อึ้ง อันเนี้ย
โอ้ยเรื่องอย่าง ว่าบ่ยันฟ้าจับบ่ยันแถวไฟฟ้าก็ได้ขึ้น
เอาก็ย่านย้อนเฮาย่านนี่ล่ะ ย้อนเฮาย่านโอ้ยหนึ่งปลาแก้ว หนึ่งปลาแก้ว สอบละเศร้าบาท กระสอบละเศร้าบาท
ออกสี่หกสี่หกเจ็ดศูนย์สอง
หมูอิหยังเจรัน
หน่อไม้สด
น้องไม่สด อืม ตำหัวก็แล้ว
เบ้าบุญรออยู่นั่น
อืม อืม มันก็น่าไปเอาภาพ ไปเอาหน้าภาพหน้าปกเขียงซีนก่อนนะ
บ่หลายดอกนางแหงอยู่
นั่งน้ำกันคุณแม่มันจังอบอุ่น บาย พี่น้องเลย โอ้ว้าว ซีนแมนเขียงซีนเป็นอีหยังที่แบบ ทุกคนน่าสนใจมากๆ
บริการจุด
เอาพี่น้องผมพักกันมาทุกเช้าวันอังคารยามมื้อเช้าอยู่บ้านสังสร้างตำบลไผ่ทรายมุ่นยโสธรตลาดยามมื้อเช้าฟ้าฝนเพิ่นบ่ย้านดอกพ่อค้าแม่ขายพี่น้องเพิ่นก็ยังขายคือเก่า เอามากันได้เริ่มไปตั้งตีสี่ เกินว่าฮอดเจ็ดแปดเก้าโมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อเริ่มไปตั้งตีสี่อืม เว้ากันแปดๆจังซี่ล่ะพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ